สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันสัปดาห์ที่ 13 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยของเล่นของใช้นะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้กับคุณ Kru Fon หรือยังคะพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย
หน่วยของเล่นของใช้สาระที่ควรเรียนรู้มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ความหมายของของเล่นของใช้ 2. ประโยชน์ของของเล่นของใช้ 3. อันตรายของของเล่นของใช้ และ 4. การดูแลรักษาของของเล่นของใช้ค่ะ เราจะไปเรียนรู้กันเรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ เก็บของเข้าที่ ของเล่นของใช้ สมุดดินสอ เมื่อใช้แล้วหนอ ต้องเก็บให้ดี เก็บเป็นหมวดหมู่ นั่นดูเข้าที หยิบโน่นหยิบนี่ หาง่ายจังเลย เด็กๆรู้ไหมว่าของเล่นของใช้หมายถึงอะไร ของเล่นหมายถึงของที่ใช้เล่นเพื่อความสนุกสนาน เช่น ตุ๊กตา หุ่นยนต์ ตัวต่อ บล็อก ของใช้หมายถึง ของใช้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันและอำนวยความสะดวกในการทำงานต่างๆ ซึ่งมีมากมาย ในแต่ละวันเราจะพูดถึงของใช้ที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆนะคะ โดยคุณครูจะแบ่งเป็นของใช้ส่วนตัวและส่วนรวมนะคะ ของใช้ส่วนตัวได้แก่ แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า ของใช้เหล่านี้เป็นของใช้ส่วนตัวไม่สามารถใช้ร่วมกับคนอื่นได้นะคะ ของใช้ส่วนรวม เราสามารถใช้ร่วมกันได้ เช่น กรรไกร สี ประโยชน์ของของเล่น ใช้ฝึกสมอง และให้เราได้เกิดการเรียนรู้ เกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือส่วนต่างๆของร่างกายของเราได้ด้วยค่ะ ของของใช้คือช่วยอำนวยความสะดวก ทำให้เรามีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น อันตรายที่เกิดจากของเล่นของใช้ เด็กๆคะ ของเล่นของใช้ นอกจากจะมีประโยชน์กับเราแล้ว ก็ยังมีอันตราย ถ้าเด็กๆเล่นหรือใช้ไม่ถูกวิธี เช่น การนำของเล่นมาอม หรือใส่ปาก อาจจะทำให้ของเล่นติดคอได้นะคะ และที่สำคัญอาจจะมีสารเคมี หรือเชื้อโรคเข้าไปในปากได้นะคะ อันตรายที่เกิดจากของใช้ ของใช้บางชิ้นอาจมีคม เช่น กรรไกร มีด เราจึงใช้ด้วยความระมัดระวังอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ดูแลรักษาของเล่นของใช้ เราต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง หมั่นดูแลรักษา และใช้ให้ถูกประเภท เมื่อใช้หรือเล่นเสร็จแล้ว ต้องทำความสะอาด และเก็บให้เข้าที่ให้เรียบร้อย ได้เรียนรู้ถึงประโยชน์และโทษของของเล่นของใช้แล้ว คราวนี้เรามาลองฝึกเลือกของเล่นของใช้กันนะคะ โดยช่วยคุณครูเก็บของเล่นใส่ล็อกเกอร์ แยกประเภทของเล่นของใช้ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปช่วยกันเก็บกันเถอะค่ะ เริ่มจาก อะไรดีคะ อันที่1 ไม้บรรทัด 2 ยางลบ 3 บล็อก 4 สี 5 ตุ๊กตาหมี 6 รถ 7 กรรไกร 8 ลูกฟุตบอล 9 หนังสือ 10 ไซโลโฟน 11 กระเป๋า 12 หุ่นยนต์ 13 กบเหลาดินสอ 14 โยโย่ 15 กระติกน้ำ 16 ดินสอ 17 บล็อกไม้สวมหลัก 18 จิ๊กซอว์ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ แยกประเภทได้ถูกต้องไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทำได้ เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย อย่าลืมนะคะเด็กๆ ต้องเก็บเข้าที่และใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หน่วยของเล่นของใช้ก็ได้จบลงไปแล้ว คุณ Kru Fon มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ อยากรู้ไหมคะว่ากิจกรรมอะไร อยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลย ให้เด็กๆสำรวจของเล่นในบ้านของตัวเองนะคะ 3 ชิ้นค่ะ แล้วก็ของใช้ในบ้านอีก 2 ชิ้นค่ะ แล้วให้เด็กๆวาดรูประบายสีให้สวยงาม แล้วก็อย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะเด็กๆ เอาไว้เจอกันในสัปดาห์ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย